กำลังวิ่งทดสอบ โตโยต้า คัมรี่นะครับ คัมรี่ปี 2009 นะครับตัวนี้ ปี 2009 แต่ราวแหลกก็จะเป็นราวแหลกไฟฟ้าของ ที่ผมเรียกว่างูกินไก่นะ เสียงดังมากฟังเสียงนะ เสียงแรงมากนะครับ ก็คืออาการของลูกปืนข้างในมันนะครับ ตัวที่จะเป็นลูกปืนวิ่งอยู่ในแกนแหลกนะครับ ทีนี้พอเวลา จระบีมันแห้งนะครับก็จะ มีอาการเสียงดังแบบนี้นะ จระบีมันแห้งลูกปืนมันสึกนะครับ ลูกปืนแล้วก็ร่องลูกปืนมันสึกนะครับทำให้มันก็เหมือนกับลูกปืนล้อนะพอเวลาเราใช้งานเป็นนานๆลูกปืนล้อก็จะมีอาการหอนนะคล้ายๆกันนะครับเวลามันทำงานนะครับ ลูกปืนล้อพอเวลามันเสียมันก็จะมีอาการหอน เสียมากๆก็จะหอนดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ผมเคยทำมาแล้วหลายตัวนะ มันไม่ประสบผลสำเร็จก็มีนะ <laughs> ต้องแจ้งลูกค้าไว้ก่อนล่วงหน้านะเพราะว่า อาการมันค่อนข้างจะหนักนะครับแล้วลักษณะอย่างนี้นะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวถอดดูก่อนนะครับเดี๋ยวยกขึ้นลิฟต์ถอดดูก่อนว่า จะหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้พบกับช่างนัดที่สาขา2นะครับนัดลูกหมากยนต์ สาขาบ้านเทื่อมนะครับอำเภอบ้านผือ ส่วนสาขา1วันนี้ช่างนัดไม่ได้เข้านะฮะ <laughs> สาขา1อยู่ถนนอุดร หนองบัวลำพูนะครับเส้นถนนรอบเมืองนะครับใกล้สี่แยกบ้านจันทร์นะก็ ไปมาสะดวกทั้งสองสาขานะครับ สาขาไหนก็ได้นะฮะ ที่ใกล้บ้านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับ FC จากจังหวัดสารคามนะครับ โตโยต้าคัมรี่นะฮะ ราวแหลกไฟฟ้าเสียงดังมากนะครับเวลาเลี้ยว มาถึงตอนเที่ยงๆนะฮะมาถึงตอนเที่ยงๆนะครับเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ แต่มาถึงช่วงเที่ยงนะฮะก็ น่าจะเสร็จช่วงเย็นๆนะครับวันนี้นะฮะ มีราวแหลกไฟฟ้า แล้วก็ บูชปีกนกตัวใหญ่ลูกปืนล้อหน้าซ้ายนะครับ3รายการนะครับสำหรับคัมรี่คันนี้นะฮะ มาพบกับการทำงานของช่างนัดกับคัมรี่ ปี 2009 นะฮะ เสียงดังมากนะครับหมุนละล้อลอยๆอย่างนี้ก็ดังนะ ฟืดฟืดฟืดเลยนะฮะ ตัวนี้เขาจะเป็นราวแหลก ที่ใช้ลูกปืนวิ่งอยู่ข้างในนะครับในแกนนะครับ ตัวนี้จะใช้จระบีเลี้ยงนะครับจระบีเลี้ยงลูกปืนด้านในนะฮะ พอจระบีมันแห้งร่องลูกปืนมันสึกนะครับเป็นตามด ก็ทำให้เสียงดังนะครับ ใช้ไปนานๆก็จะฝืดไปเรื่อยๆนะครับมีอาการฝืดไปเรื่อยๆหนักไปเรื่อยๆนะครับ พวงมาลัยก็จะหนักไปเรื่อยๆนะฮะ ไปไปมาๆเลี้ยวแทบไม่ไปนะฮะ <laughs> ก็มอเตอร์ล็อกนะครับถ้ามอเตอร์ด้านในล็อกก็คือจบนะครับเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างจะแพงนะครับตัวนี้ค่อนข้างแพงราคาสูงมากบอกได้เลย ราคาเกือบเท่าตัวรถณปัจจุบันนี้นะฮะเฉพาะราวแร็คตัวเดียวนะ <laughs> ก็ซ่อมนะครับซ่อมได้นะครับตัวนี้ซ่อมได้ถ้า ไม่ซีเรียสมากเกี่ยวกับเสียงนะครับถ้ามันเสียงมันดังมากก็มันจะไม่ 100% ก็เท่านั้นแหละฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูการถอด ซ่อมกันนะฮะ ราวแหลกถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอด บูชปีกนกนะครับถอดปีกนกมาเปลี่ยนบูชนะครับ ราวแหลกคือตัวนี้นะฮะ ที่ผมบอกว่าเหมือนงูกินไก่นะมันจะป่องตรงกลางนะ ข้างในจะมีลูกปืนวิ่งอยู่ข้างในนะครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์นะ มอเตอร์ติดข้างใน พอเวลามันเสีย มอเตอร์พอเวลามันหนักมากๆเข้ามอเตอร์มันช็อตนะครับข้างในมอเตอร์มันไหม้ ก็ไม่ทำงานนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้มอเตอร์ยังทำงานอยู่นะครับ แต่มันมีเสียงดังมากแค่นั้นเองนะโอเค ด้านซ้ายมีลูกปืนล้อหน้าด้วยนะครับเดี๋ยว ค่อยถอดอีกทีนึง ถอดปีกนกก่อนนะครับ ปีกนกตัวนี้เวลาถอดเราต้องค้ำหาที่ค้ำเครื่องเอาไว้นะ ไม่งั้น มันจะถอดไม่ได้นะ นี่นะครับตัวบูชปีกนกตัวนี้นะตัวหน้าเนี่ยนะ เขาขาหนึ่งเขาจะติดอยู่กับแท่นเครื่องนะครับ ขาหนึ่งเขาจะติดอยู่กับแท่นเครื่องเวลาถอดเราต้องยกแท่นเครื่องออกนะครับ ต้องยกแท่นเครื่องตัวนี้ออกก่อนนะครับค่อยถอดปีกนกออกมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวค้ำเครื่องไว้นะ วิธีถอดปีกนกนะครับ ค้ำเครื่องขึ้นไปนะ เอาลงมาต่ำๆแล้วก็ตะเข้ค้ำเครื่องขึ้นไว้นะ แล้วก็ถอดแท่นเครื่อง แตก เยอะพอสมควร โอเค ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แท่นเครื่องค้ำไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวตอนใส่เขายกเครื่องอีกนิดนึงนะแล้วก็สอดขา บูทใส่เข้าไปนะ โอเค ถอดเสร็จสับเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับ มาถึงทางด้านหลังนะครับ ชิ้นส่วนยกเข้ามาข้างในแล้วนะฮะ ราวแหลกขึ้นแท่นเตรียมถอดนะ ปีกนกเตรียมอัดออกนะฮะแล้วก็ลูกปืนเตรียมอัดนะครับ โอเค ลูกปืนใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถอดชำแหละออกมาแล้วนะครับแยกชิ้นส่วนออกมาแล้ว โอเค นี่ก็คือลูกปืนตัวที่เสียงดังนะครับตัวนี้ที่ดังมากๆนะ ตัวนี้ตัวหายากซะด้วย ชำแหละออกมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับลูกปืนด้านในแตกนะครับ ลูกปืนด้านในเสียหมด ตัวนี้คือตัวดังอย่างแรง โอ้โหนี่คือตัวดัง ดังอย่างแรงนะครับตัวนี้ ที่ผมบอกว่าลูกปืนมันวิ่งอยู่ข้างในนะครับก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวถอดออกมาใส่น้ำมัน ตัวนี้เดี๋ยวถอดออกมาใส่จระบีนะครับตัวนี้จะเป็น ลูกปืน วิ่งวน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 อยู่ที่แกนที่ผมบอกนะ แต่ร่องไม่สึกนะครับร่องไม่สึกแต่มีอาการแห้งนะครับแต่ตัวที่ดังที่สุดก็คือตัวนี้นะ ตัวที่ดังที่สุดคือตัวนี้ โอเคเริ่มประกอบลูกปืนเข้าไปนะครับ ลูกปืน ตัวนี้เป็นลูกปืน ตัวนี้เป็นลูกปืนมอเตอร์นะครับเป็นลูกปืนมอเตอร์ข้างในนะ ตัวนี้ตัวผ่าดัง ตัวนี้ลูกปืนหายากด้วยนะครับตัวนี้ลูกปืนบอกได้เลยว่าหายากมากแพงมากนะครับตัวนี้ ถ้าซื้อได้ก็ เผื่อไว้เลยประมาณ 5,000 บาท ลูกปืนตลับนี้นะ ลูกปืนตับนี้ตับเดียวนะครับ เผื่อไว้เลย 5,000 บาทนะตัวนี้ แพงมโหฬารมีแต่ของนอกต้องสั่งเป็นอาทิตย์นะ แต่ผมสั่งมาไว้นะแต่ผมสั่งมาไว้ สั่งมาเผื่อนะ ปีกนกก็อัดบูทเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนบูทเรียบร้อยนะฮะบูทปีกนกตัวใหญ่ บูทปีกนกตัวเล็กใช้ได้นะครับยังใช้ได้อยู่ยังแน่นอยู่ มีคันชักมีลูกหมากแหลกนะครับบิวเรียบร้อยนะครับ บิวเรียบร้อยเปลี่ยนยางกันฝุ่นเรียบร้อย ตัวนี้ประกอบค่อนข้างสลับซับซ้อนพอสมควรนะครับ ข้างในจะมีลูกปืนทั้งหมด2ตัว2ตับนะครับซ้ายขวาของมอเตอร์นะฮะ แล้วก็จะมีลูกปืนวิ่งเล็บวิ่งนำตามแกนอีกนะ วิ่งข้างในแกนนี่นะ ลูกปืนข้างในแกนต้อง ค่อยๆใส่จระบีนะครับถ้าไม่อยากถอดออกมานะ ค่อยๆเลื่อนใส่พวกจระบีทีละข้างนะครับ แต่ถ้าถอดค่อนข้างจะใช้เวลานะครับจับยาก แน่นเปี้ย โอเค
ไม่หัวคนหลวงใส่จระบีแต่มันยางเยอะ
น้ำมันหยอด ใส่ ยางรัดแหลกยางหุ้มแหลกใส่เหล็กรัดอะไรแล้ว ต้องรัดดีๆตัวบาเนี่ยต้อง รัดพอดีน้ำเข้าเสียเลย ใส่จระบีที่ร่องลูกปืนนะครับ ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วอัดจระบีเข้าไปนะครับ จระบีป้ายป้ายป้ายเข้าไป ให้เขาอยู่ได้นานที่สุดนะครับตัวนี้จะเป็นจระบีลูกปืนนะครับ ต้องใส่จระบีลูกปืน โอเคเรียบร้อยนะครับถือว่าเรียบร้อยนะครับการใส่จระบีลูกปืน เสร็จแล้วประกอบได้เลยนะ เดี๋ยวอัดลูกปืนรอนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับต้องค่อยๆอัดนะครับ เป็นเครื่องปั๊มไฟฟ้านะ บางทีเราไม่รู้น้ำหนักของมันนะ ค่อยๆอัดเข้าไปเกือบๆสุดแล้วก็ใช้มือนะ ใช้มือยันเนาะ ใช้มือยันเข้าไปให้สุดแค่นั้นเองนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ถอดเปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยนะฮะตอนถอด ใช้แรงเยอะนะครับเลยไม่ได้ถ่ายนะฮะ เอาเป็นว่าอัดเปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยครับผม ประกอบเข้าไปเกือบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสลับซับซ้อนนะครับเพราะว่ามอเตอร์มันติดต้องบอกได้เลยว่าทำยากนะครับ ยากมาก หาซื้อก็ยากนะครับรุ่นนี้นะ แต่ถามว่าซ่อมประสบความสำเร็จไหม ก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับประมาณ 90% บางคันก็หายนะครับบางคันก็หาย 100% เลยนะครับ บางอันนะฮะ นี่อาการเสียงดังหายหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้หมุนอย่างนี้ดังนะ ตอนนี้เงียบ ไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับเงียบกริบเงียบกริบ เสียงมันไปอยู่ที่ลูกปืนตัวเที่ยวออกนี่ฮะ นี่ลูกปืนตัวนี้นะฮะ หลักๆนะครับหลักๆก็คือลูกปืนตัวนี้ โอเคประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักก็ ใส่รถได้เลยทำสีใส่รถได้เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องล้างเยอะนะครับถ้าทำสีนะฮะไม่ต้องล้างเยอะนะครับ เช็ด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 แล้วก็ทำสีได้เลย อย่าใช้น้ำมันล้างเยอะหรือว่าอย่างอื่นล้างนะครับ เพราะว่าเขาเป็นระบบไฟซะส่วนใหญ่นะ นี่ เซ็นเซอร์ทั้งนั้นเลย <laughs> เซ็นเซอร์ปลั๊กไฟทั้งนั้นเลยนะครับ เงียบหมดแล้วนะครับหมุนอย่างนี้เงียบหมดแล้วแสดงว่า 100% นะครับตัวนี้นะ หาย 100% รับประกัน ประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทำสีนะครับทำสีทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวขัดนิดนึงนะครับลืมขัด เดี๋ยวมันใส่ยากนะครับ เดี๋ยวขัดสนิมออกนิดนึง เครื่องขัดอยู่ใกล้นี่เองนะ ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วทั้งคันชักทั้งลูกหมากแหลกนะครับ ทั้งราวแหลก ไม่มีเสียงดังแล้วนะครับหมุนพวงมาลัย ลองหมุนดูแล้วนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูอีกทีนึงก็ได้เดี๋ยวทดสอบฟังเสียงนะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับเมื่อกี้หมุน มาทีแรกหมุนแค่นี้ก็ดังแล้วนะฮะฟืดฟืดเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้เงียบหมดแล้วนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา โอเคครับตัวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ 100% นะครับ เงียบหมดเลยนะฮะ 100% โอเคครับ ราวแหลกออกมาเรียบร้อยนะครับ ราวแหลกออกมาเรียบร้อยปีกนกออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ชุดคอม้าอาจลูกปืนออกมาเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างนะฮะ ออกมาพร้อมประกอบ ปีกนกด้านขวาประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ใช้ตะเข้ยกเครื่องขึ้นแล้วก็ ถอดแท่นเครื่องออกแล้วก็วางปีกนกลงนะครับเหมือนกับที่ตอนถอดนะ ยกขึ้นแล้วถอดแท่นเครื่องออกนะครับ แล้วใส่ปีกนกเข้าไป ยึดปีกนกเรียบร้อย ใส่แท่นเครื่องคืนเข้าไปนะครับ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับ ปีกนกทั้งสองข้างใส่เข้าไปแล้วนะครับแท่นเครื่องเอาลงเรียบร้อย ส่วนใหญ่บูชปีกนก ช่างส่วนมากจะไม่ค่อยอยากเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะ <laughs> มันทำยาก มันต้องยกแท่นเครื่องขึ้นนะครับ เพราะขา ปีกนกกับขาแท่นเครื่องเขาทับกันอยู่นะ เขาซ้อนกันอยู่ เวลาถอด ต้องถอดแท่นเครื่องออกด้วยนะ ช่างทั่วไปเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำนะครับตัวนี้ ลูกค้าปีกนกบูทปีกนกแตกนะครับ บูทปีกนกลูกค้าแตก เขาก็มองผ่านๆไปนะ <laughs> แท่นเครื่องตัวนี้เอาลงเรียบร้อยนะ ขาแท่นเครื่องเขาจะทับกันอยู่อย่างนี้นะ นี่ เขาจะซ้อนกันอยู่ เพราะขาแท่นเครื่องตัวนี้เขาจะเอียงออกมานี่นะ ขาปีกนกก็เอียงมานี่นะฮะ เขาก็เลยทับซ้อนกันอยู่ เวลาถอดต้องถอดตัวนี้ออก โอเคครับ ใส่ปีกนกเข้าไปเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว ทยอยยึดน็อตเสร็จแล้วก็ใส่ราวแหลกได้เลยนะ ใส่ชุดคอม้า ใส่ราวแหลกเข้าไปนะครับ ยกงูกินไก่ ยกงูกินไก่เข้าไปนะครับ เวลาใส่ต้องระวังให้ดีนะครับเซ็นเซอร์เดี๋ยวหัวเซ็นเซอร์หักนะครับ ต้องระวังให้ดี หัวเซ็นเซอร์มี 3-4 ตัวนะฮะ น็อตยึด2ตัวนะครับ น็อตยึดตัวใหญ่ๆ2ตัวนะครับยึด ใส่กับแพหน้านะ ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับสลาวแหลก ยึดน็อตเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ลูกหมากกันโคลง ใส่ลูกหมากกันโคลงซ้ายขวานะครับ แล้วก็ใส่ลูกหมากกันชักก็จบแล้วนะ โอเคประกอบเสร็จแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวใส่ยอยพวงมาลัยก็เสร็จเรียบร้อยเอาลงได้เลยนะฮะ ใส่เป็นล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับคันชักนะ เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเสียบ ปลั๊กไฟนะฮะ ยังลืมบอกว่ายังลืมบอกนะครับ ทดสอบครับทดสอบ ลงข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทดสอบสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะสตาร์ทเครื่องแล้วหมุนพวงมาลัยดูก่อน ดูความเงียบ วันนี้มาจบงานที่สาขาหนึ่งนะครับโตโยต้า คัมรี่คันนี้นะเมื่อวานงานไม่จบนะครับ ใส่เข้าไปแล้วลูบพวงมาลัยโชว์หน้าปัดพวงมาลัยหนักนะครับ เซ็นเซอร์ไม่ตรงนะฮะเซ็นเซอร์ในกับ เซ็นเซอร์ในราวแร็คไม่ตรงนะฮะไม่ตรงกัน ก็เลยถอดออกมาแก้ไขใหม่นะครับ เป็นเช้าวันใหม่นะครับ เมื่อคืน FC พักอยู่ที่โรงแรมนะ <laughs> เช่าโรงแรมไม่พัก ค้างตั้งคืนหนึ่งทีแรกว่าจะจบแต่วันนะครับ พอ ใส่เข้าไปแล้วไม่จบนะไม่จบก็คือเซ็นเซอร์ไม่ตรงนะฮะใส่เข้าไปแล้วเซ็นเซอร์ไม่ตรง <laughs> ก็เลยต้องเสียเวลาถอดอีก ครั้งหนึ่งนะ จริงๆก็ใช้เวลาไม่นานนะครับถอดแต่เช้านะครับก็ตอนนี้ก็ถอดออกมาแก้ไขแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักพักน่าจะเสร็จนะครับ เท่ากับ FC ได้ค้างคืนหนึ่งคืนนะครับ จริงๆ FC มาช่วง บ่ายๆแล้วนะครับเมื่อวานนะฮะก็เลยไม่เสร็จนะครับ พอจะแก้ไขมันค่ำแล้วนะฮะก็เลยแก้ไขไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องค้างคืนหนึ่งนะฮะ ส่วนมากที่ผมนัด FC นัดลูกค้าจากทางไกลนะครับก็ส่วนมากจากผมจะนัดช่วงเช้านะครับเพราะว่าเผื่อแก้ไขนะ มาถึงช่วงเช้าประมาณ8 โมง 9 โมงนะฮะ พอใส่เข้าไปซ่อมเข้าไปเสร็จ พอซ่อมเข้าไปใส่เข้าไปเสร็จแล้ว มันไม่จบนะครับก็ต้องถอดออกมาแก้ไขนะครับต้องเผื่อเวลาด้วยนะฮะ <laughs> จริงๆก็ทำจบวันเดียวนะครับถ้ามาถึงช่วงเช้านะครับถอดแก้ไขก็ทันนะครับ ถึงเราจะถอดออกมาแก้ไขก็ทันนะครับ โอเคครับเช้าวันนี้กำลัง แก้ไขอยู่นะ แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับราวแหลก แก้ไขเรียบร้อย ตอนแก้ไขไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับมันก็ขั้นตอนคล้ายๆกับตอนที่ถอดนะ พอเราถอดออกมาแก้ไข นี่นะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวใส่ล้อ ตั้งก้านพวงมาลัย เช้าวันนี้จบแล้วนะฮะ คัมรี่ FC จากสารคาม พวงมาลัยนิ่งกริบ ไม่มีดังเลยนะ ให้ FC ขับลองดูนะครับ เมื่อคืนนอนโรงแรมเปลี่ยนบรรยากาศ มาเที่ยวพักผ่อนที่อุดรหนึ่งคืน <laughs> กลับรถเลยก็ได้ครับ ขับลองดูแล้วนะครับ ทดสอบเบื้องต้นนะ เมื่อวานมามันเลี้ยวพวงมาลัยแล้วมันดังเลยนะครับ วิ่งมาอย่างนี้เวลาเราหมุนพวงมาลัยฟึดฟึดฟึดเลยนะ โอเคครับถือว่าจบเรียบร้อยนะ สมบูรณ์แบบนะครับคันนี้ 100% เลยนะครับ โอเคเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดินทางกลับสารคามแล้วนะครับ ค้างที่อุดร1 คืน เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆครับที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์ <laughs> ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ